คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ เรามาดู ผลหวยลาวนะคะลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เราปังสุดๆเลยค่ะ หวยลาวออก หนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งนะคะ เรา เข้าตัวกลับนะคะ เราเข้าตัวกลับ สามตัวนะคะ เราเข้าตัวกลับเนาะ เพื่อนๆท่านไหนที่เล่นกลับหกประตูนะคะ ก็ปังมากเลยนะคะ เล่นกลับหกประตูเนาะ ปังสุดๆเลยนะคะ แล้วเลขสี่ตัวเราเฉียดไปตัวเดียวนะคะ เฉียดไปแต้มเดียวค่ะเพื่อนๆ เลขหนึ่งมีสองตัวนะคะ ต้องเจาะมาเป็นศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดนะคะ ตัวนี้นะคะก็เสียดายเนาะ ตัวนี้ก็เป็นเจ็ดหนึ่งศูนย์เก้านะคะ เพื่อนๆคะ วันนี้นะคะ เราก็จะปังค่ะเพื่อนๆ เรามาลุ้นกันนะคะว่าชุดเลขสามตัวที่ต้อมจะให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ชุดเลขสี่ตัว จะเป็นเลขที่เพื่อนๆชอบหรือเปล่า เรามาลุ้นเข้าตัวกลับก็ยังดีนะคะ ต้องมีมาฝากสี่ชุด อย่างละสี่ชุดเหมือนเดิมนะคะ ชุดที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆ ห้าหนึ่งสี่ค่ะ เก้าหนึ่งศูนย์นะคะ เจ็ดศูนย์ห้านะคะ เก้าสามแปดค่ะ ชุดเลขสี่ตัวนะคะเพื่อนๆ สี่ห้า หนึ่งสี่นะคะ ห้าเก้าหนึ่งศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ห้านะคะ หกเจ็ดศูนย์ห้า แปดเก้าสามแปดนะคะ ต้องมีมาฝากอย่างละสี่ชุดนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าหวยลาวพัฒนาจะออก ตามเลขที่ต้องเจาะให้ชุดสามตัวหรือเปล่านะคะ เรามารอลุ้นกันเนาะ แล้วที่สำคัญต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ทุกๆคลิปนะคะ ซื้อหวยอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืมตัวกลับเนาะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ ถูกหวยเพื่อนๆอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญ เพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะ เราจะได้โชคดีค่ะ ถูกหวยทุกๆงวดนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย